ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์กันด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชม หลังจากหวยออกนะคะ คุณผู้ชมมีพี่น้อง FC ท่านใด ถูก เลขกันบ้างไหมคะ ใครที่ถูกเลขนะคะ คุณผู้ชมเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ถูกเนาะ ส่วนท่านที่ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยว งวดหน้า ว่ากันใหม่นะคะ คุณผู้ชม งวดหน้าก็ ต้องเป็นของเรา สักงวดหนึ่งแหละเนาะนะคะ คุณผู้ชม ส่วนแอดมินเองเนาะก็ไม่ถูกนะคะ คุณผู้ชมดูสินะคุณผู้ชมดู ขนาดเลขตัวเองแท้ๆนะคะ คุณผู้ชม16นี่ นะคะ คุณผู้ชม แอดมินไม่ชอบเลยนะคะ16เป็นเลขที่ไม่ชอบนะคะ คุณผู้ชมชอบแค่17กับ18นะคะ07กับ08นะคะคุณผู้ชมจับแค่นี้แหละ ก็เลขตารางนะคะ คุณผู้ชมก็ ยังเดินดีต่อเนื่องอยู่นะคะ ก็ตั้งแต่ที่ลงมานะคะ ก็ยังไม่หลุดเลยนะคะ คุณผู้ชม3ตัวแตกอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมงวดวันที่1กรกฎาคมนะคะ ข้างบนนะคะ คุณผู้ชม605นะคะ ข้างล่างก็16นะคะ คุณผู้ชมเต็มเต็มเลยค่ะ แตกบนแตกล่างเลยนะคะ คุณผู้ชม เลขตารางนะคะ คุณผู้ชมถ้าเราจับคู่วินนี่ยังไงก็ไม่พลาดนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยว ดูแนวทางเลขวิ่งของแม่ลอยกันนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนี่ เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ ให้มา5กับ1นะคะ คุณผู้ชม5กับ1นะคะ60งวดนะคะ หลุดไป2ครั้งนะคะ ก็ ยังเดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะคะ คุณผู้ชมเลขวิ่งแม่ลอยงวด วันที่1กรกฎาคมนะคะ คุณผู้ชมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ ข้างบนก็05นะคะ ข้างล่างก็16ค่ะ เข้าดีมากเลยค่ะ เลขวิ่งแม่ลอย เลขวิ่ง2สูตรที่เราลงให้ไปนะคะ คุณผู้ชม5กับ6แล้วก็5กับ9นะคะ เข้าทั้ง2สูตรเลยนะคะ คุณผู้ชม นี่05กับ16นะคะ คุณผู้ชม5เนี่ยมันชนกันนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่า เลขวิ่ง2สูตรเนี่ยถ้ามันชนกันเนี่ย มาแน่นอนค่ะ คุณผู้ชม นี่เนาะคุณผู้ชมของเลขวิ่งแม่ลอยเนาะ16นะคะ จับคู่กับเลขวิ่ง2สูตรเนี่ยได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็เลขวิ่งก็ไม่มาด้วยกันนะคะ2สูตรเนี่ยก็ไม่มาด้วยกันนะคะ เขาจะแยกกันมานะคะเลขวิ่งของแม่ลอยก็ไม่มาด้วยกันเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็แยกกันมานะคะ อาจจะมีเสียงดังรบกวน นิดนึงเด้อคุณผู้ชมเพราะว่า เราอยู่ที่ทำงานนะคะ อาจจะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมีเสียงรถ วิ่งบ้างนิดหน่อยนะคะคุณผู้ชม แนวทางนะคะ20ชุดนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณผู้ชม20ชุดเน้นบนกันล่างนะคะ ตรงๆแต่เวลาเราเล่นเราต้องกลับตัวด้วยนะคะคุณผู้ชมงวดนี้ก็ ไปเข้าตัวที่เราตัดออกนะคะเพราะว่ามันเป็น5005เนี่ยมันติดเลขดับเนาะ เราก็เลยตัดออกนะคะ แต่ก็เข้านะคะคุณผู้ชมงวดนี้05บนตรงๆเลยนะคะมากันอีกแล้วนะคะ เลขผู้ใหญ่ใจดีนี่9งวดนะคะคุณผู้ชมก็เข้าทุกงวดนะคะยังไม่พลาดนะคะ ชุดไม่น่าลงทุนนะคะคุณผู้ชม ไม่น่าลงทุนก็คือเลขดับนะคะคุณผู้ชมดับตรงตัวนะคะแต่มาตัวกลับได้นะคะเลขไม่น่าลงทุนนะคะงวดวันที่1กรกฎาคมเนาะก็ ไม่น่าลงทุนนะคะดับบนล่างก็ ดับเอาอยู่นะคะก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะ เลขไม่มาด้วยกันค่ะก็ไม่มาด้วยกันนะคะงวด1กรกฎาคมนะคะก็ ผ่านนะคะคุณผู้ชมแถวเดียวกันไม่มาด้วยกันนะคะแต่คนละแถวคนละฝั่งสามารถมาด้วยกันได้นะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม16อย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยคือมาด้วยกันได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นแถวเดียวกันแบบเนี้ยเขาจะไม่มาด้วยกันนะคะ ชุด ดับบนล่างนะคะคุณผู้ชม ดับเอาไม่อยู่นะคะหลุดค่ะ0550นะคะติดดับแต่ดับเอาไม่อยู่นะคะดับหลุดนะคะ ดับบนล่างเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปลงทุนเล่นได้นะคะถ้าเราชอบนะคะแต่ว่าเราจะย้ำพี่น้อง FC ของเราเสมอนะคะว่าเลขดับเนี่ย ถ้าเราเล่นก็คือเราอย่าลงทุนเยอะกับเลขดับนะคะเพราะว่าส่วนมากมันจะดับเอาอยู่นะคะ1 ปีนะคะคุณผู้ชมเลขดับชุดดับบนล่างของเรานะคะดับหลุดไม่เกิน2 ครั้งถึง3 ครั้งนะคะคุณผู้ชม เต็มที่ก็ประมาณ2 ครั้งนะคะที่มันจะหลุดนะคะ ชุดดับปักหลัก10 หน่วยบนล่างนะคะ ดับ 10 บนนะคะคุณผู้ชม ดับเอาอยู่ค่ะ ดับหน่วยบนก็ดับเอาอยู่นะคะ ส่วนดับล่างนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ หลุดครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะ หลุดครั้งที่ 3 แล้ว ดับ 10 บนอมตะนะคะ ดับเอาอยู่จริงๆค่ะ ส่วนดับสนิทบนล่างนะคะ 3 ก็ดับสนิทดับเอาอยู่ค่ะ อันนี้มาถึงงวดของวันที่ 16 กรกฎาคม 2566 นะคะ คุณผู้ชม เลขวิ่งนะคะ 2 สูตรนะคะ วิ่งบนล่าง 2 สูตรนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยเราลงให้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งเลขวิ่ง 2 สูตรนี้นะคะคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางบ้านนะคะ สามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้นะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเราก็บอกแนวทางการทำเลขวิ่ง 2 สูตรนี้ไปแล้วนะคะว่ามันทำยังไงเนาะ2สูตรนะคะ คุณผู้ชมงวดนี้นะคะ คุณผู้ชมเนี่ย6ชนกันอีกแล้วนะคะ ส่วนมากถ้าชนกันแล้วเขาจะมานะคะ คุณผู้ชมนี่6ชนกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ คุณผู้ชม เลขวิ่งนะคะ บนล่าง2สูตรค่ะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าพี่น้อง FC ทางบ้านมีเลขวิ่งนะคะ ที่แม่นๆเนาะก็เอามาประกบคู่กับเลขวิ่ง2สูตรนี้ได้นะคะ แล้วก็เลขวิ่ง2สูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมเขาจะไม่มาด้วยกันนะคะ6กับ7แล้วก็6กับ5นี่นะคะ คุณผู้ชมจะแยกกันมานะคะ เขาจะไม่มาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเลขวิ่งของแม่ลอยนะคะ คุณผู้ชมวันนี้วันเสาร์เนาะวันเสาร์ประมาณวันนี้วันที่1ประมาณวันที่3วันที่4นะคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะนำเลขวิ่งของแม่ลอยมาลงให้นะคะ คุณผู้ชม รอติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ เลขวิ่งของแม่ลอยนะคะเอาคลิปนี้ก็ฝากเลขวิ่ง2สูตรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ